สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองไปสุขสุขคน วันนี้ ยายบลมาที่ตลาด นะคะ ตลาดเทศบาล2อำเภอประทาย มาที่เก่าที่เดิมนี่แหละ นี่ ร้านเจ๊ทองใบปลาร้าหอมนี่ยายบลมาเอาปลาร้าน้ำแล้วก็มาจองตั๋วรถแล้วก็เลยมาเอาของไปใบพอดีของเฮาหมดน่ะพี่น้อง พอดีของเบิด ก็เลย ก็ไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะ ก็เลยเอาของไปพร้อมเลยพี่น้องเอาปลาร้าบดไปด้วย แล้วก็เครื่องปรุงโน่นนี่นั่นแต่ว่ายายบลก็ยังสิบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องก็เดี๋ยวกลับจาก อันไปกรุงเทพกลับมาพุ่นละจังสิเลยลงมือลุยนะคะลุยทำของขาย อะไรพี่น้อง อันนี้เป็นเทศบาล ประทายเทศบาล2นะคะพี่น้องข้างบนนี่เนาะเป็นตลาดสด เทศบาล2พูนฝั่งข้างพุ่นเป็นผลไม้ ยายบลไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเตรียมจะกลับบ้านแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้นนะคะมีลูกชิ้นทุกอย่างเด้อติดร้านยายใบปลาร้าหอมนี่คุณลูกชิ้นหลากหลาย อันนี้ก็ยายบลซื้อแล้วของนี่อันเป็นปลาร้าเป็นอันนั้นก็อยู่
เจ๊บนคนโคราชกำลังมาอยู่ เจ๊บนสวัสดีค่ะ
ในรถสวัสดีค่ะ วันนี้ยายบลคนโคราชแอนลูนี่ swedan มาร้านยายทองใบปลาร้าหอมเอาปลาร้าหอมปุ้ยปากข่อยก็แดงใจวายแท้
มาปะล่ะ สวยสวยสวย
เย้จะมันเป็นใส่แอบเนาะ
บ่ได้บ่ได้
อันนี้บน บ่เป็นคนชอบแต่งบ่เป็นคนชอบแอบนะพี่น้องก็เลยสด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 ไปตื่นกล้องเพิ่น
ข้าวเหนียวก็มีค่ะมา ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวใหม่
ไปตื่นกล้องเจ๊ทองใบปลาร้าหอม
สวัสดีค่ะ
ตื่นกล้องเรา
นี่เด้อจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่เจ๊บนข้าวเหนียวใหม่มามามา
ขายของดีดี กินโลดกิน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 จะได้มีแรง
เอาส้มตำส้มตำ ส้มตำส้มตำ
ส้มตำข้าวเหนียวร้อนๆกับไก่ทอดร้อนๆโอ้เอากินกินจ้า
ไก่ทอดก็มีค่ะข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวใหม่ด้วยนะ นะเจ๊ หอมหอม
สะดวกสะดวกตามสะดวกตามสบาย
มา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 เจนนี่มาลูกมา
ไอ้นายกินลูกกินข้าว
กินข้าวกลางเว้นเด้อกินข้าวกลางเว้นเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าว น้องกินส้มตำอ้ายกินซอยจุ โอ้ย
<laughs> น้องกินส้มตำไอ้กินซอยจุ
สาวเลี้ยวมีแต่พูดแต่ตาหัก เจนนี่ตาหักไหมเจนนี่เอาหน้ามาใกล้ดูหน้ามาใส่กล้อง
น่ารักนะ
ฮะ มาเด้อ
เอาเดี๋ยวยายบลจะได้กลับบ้านพี่น้อง
มาเด้อกินข้าว
ของยายบลอยู่ในรถมาใส่กับส่วนหนึ่ง กี่เที่ยงแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงคนดอก
มากินข้าวด้วยจ้า
พี่น้องป้องไปบนสิพากินลาบเทา พี่น้องเทาอบด้วยนี่เทาอบแห้ง อันนี้เขามาต้มน้ำร้อนลวกเอาพี่น้อง กะละมังหนึ่งเลยมึงเบิ่งเบิ่งมึงบนสิพากินได้ปะนี่ เครื่องปรุงของเขาก็มีหยัง มีหลายอย่าง
น้อยเดียว จุ่มเดียว
เอาอัน นั่นไปลองใส่เบิ่ง
น้ำตาล
ใส่มักบักนาวโอ้สีน้ำตาลยังไงบุ๋มมันบ่แม่นของอีสานบ่แม่นสิมาใส่บักนาวเนาะ เอาบักนาวใส่ผู้ใดมักกินบักนาวมา
พอ
มันสิว่าลาบเทาติแต่มันบ่สดมันเป็นเทาอบแห้งพี่น้อง
แล้วก็ทั้งอืด
มันบ่ทันขึ้นอืดปานใดนี่เขาให้ แช่น้ำก่อนแต่ยายบลเอาน้ำร้อนต้มเลย ต้มน้ำร้อนเลยพี่น้อง
เอา แซ่บเลยเด้อล่ะ
มันก็กินอันนี้อยู่แต่มันหังบ่สดนะ มันบ่สดนะ
แซ่บอยู่
น้ำบ่ขาด มันต้องแช่ไปอยู่ก่อน
แช่ไว้หลายชั่วโมงเลย แล้วแม่ก็บอกตอนแม่ไปตลาดให้หนูแช่ค่ะ
แล้วนี่ต้มน้ำร้อนต้มมาเลยล่ะ ลวกเอาเลย เสียบอยู่พี่น้อง เอาบักนาวบีบใส่ผู้ใดมาบักนาว สั่งเข้ามาในเพจ แต่ว่า สีมันไม่ตรงปกเลยพี่น้องเพราะว่า เทาสดกับเทาอบเนาะ เวลาก็ทายลาบมัน เวลาก็ทายลาบมันก็เขียวมันบ่ล่ะ ก็จะเห็นภาพประกอบมานะ
จุดน้ำหมดเลยนั่น กินน้ำตาย กินน้ำ จนมันกี่อืดอะ
ใส่หอม โอ้ยลืมหอมแดงตัว
เออหนูซอยอยู่
ใส่หอมต้น หอมผักชีต้นแล้วก็ ข่าตะไคร้ แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือเหลืองพี่น้อง ข้าวคั่วพริกป่น แล้วมันไม่กินโดนหรอก คิดอยาก ทุกมื้อนี่หากินยากแถวบ้านบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยยังวะ
นั่นยังล่ะ
บ่รู้
แถวนี้หากินยากเลยพี่น้อง มันจะกินแต่ลื้นน้ำแล้ว
เออค้อนขนม
เขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้า เลยบ่มี อีปุงอีปูนะหากินยากแล้ว สีบ่เขียวตรงปกปานใด หมูหุ้งก็ซื้อมาอยู่บุ๋ม พอดีไปตลาด ก็ท้ายไปได้บักทั่วฝักยาวมา หอมผักซี่มา เดี๋ยวบนไปจองตั๋วรถมื้ออื่น กรุงเทพมื้ออื่นน้ำมันขึ้น ยำจืดคากตะไคร้แบบนี้พี่น้องเอ้ย สมุนไพรล้วนๆ ยำจืดข่ายำจืดตะไคร้สมุนไพรล้วนๆ ป่นปลาใส่ปลาดุก แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง มันเป็นอาหารอีสานจังซี่ล่ะ ซอยขาอ่อนใส่ ซอยตะไคร้ใส่ ถั่วฝักยาว ต้นหอม ชีจีน ข้าวคั่วพริกป่น น้ำปลาแดก น้ำปลาชูรส หอมข้าวคั่วพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าสิเป็นพยาธิดอก เขาก็อบแห้งมาแล้ว จะบ่งมาต้มน้ำร้อนต้มอีก ปลอดภัย ตะกี้เอาไปสอนน้ำคลองสดๆมาเนาะ สอนน้ำคลองสดๆมาอยู่บนกระลวกคือเก่า ต้มน้ำร้อนลวก ต้มน้ำร้อนลวกมันเย็นแล้วเขาจังค่อยมาปรุง เดี๋ยวนี้หากินบ่ได้แล้วพี่น้องสั่งเอาในเพจได้นี่ พอ ถึงกันละมั้ง กินสมอยากแล้วมันพี่น้อง บ๊ายบาย <laughs>